เฮง สวีเกียตประธานมูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์และอดีต รองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์มีความเชื่อว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์ได้เปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนจากโลกที่ 3 สู่โลกที่ 1 ซึ่งเป็นการพลิกโฉมที่น่าติดตามและเรียนรู้ เมื่อสิงคโปร์เฉลิมฉลองวาระ 60 ปีการก่อตั้งประเทศ เราได้มีโอกาสพบปะกับเฮง สวีเกียตในวาระปาฐกถาพิเศษ Future Forum 2025 The Great Transformation ซึ่งมีหัวข้อเป็น Economic Transformation for People for Planet เฮงสรุปว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์เปิดกว้างอย่างมาก มีปริมาณการค้าสูงกว่าผลผลิตมวลรวมภายในประเทศ GDP ถึง 3 เท่า ซึ่งส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศเศรษฐกิจก้าวหน้า ทำให้สิงคโปร์ได้เรียนรู้แนวทางใหม่ๆ ที่มีประสิทธิผลมากขึ้น ความเปิดกว้างนี้ส่งเสริมสภาพแวดล้อมการแข่งขัน แต่เฮงก็เตือนว่า ต้องหลีกเลี่ยง มาตรการกีดกัน ทางการค้าที่มากเกินไป เพราะอาจทำให้ค่าแรงลดลง และต้นทุนสำหรับผู้บริโภคสูงขึ้น สิงคโปร์ยังตระหนักถึงความเครียดจากการแข่งขัน และให้ความสำคัญกับสวัสดิการของแรงงาน เช่น สภาสภาพแรงงานแห่งชาติ NTUC ที่มีบทบาทสำคัญในการเตรียมความพร้อมแรงงาน และช่วยให้แรงงานปรับตัวเข้ากับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เฮงเผยว่าสิงคโปร์โดดเด่นเรื่องทุนมนุษย์การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ เพราะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ ต้องนำเข้าเกือบทุกอย่าง จึงต้องมุ่งเน้นการพัฒนาประชาชน รวมถึงการลงทุนในการศึกษาของเด็กๆ คัดสรรครูผู้อุทิศตน และรักษาระบบการศึกษาระดับชาติ ด้วยหลักสูตรที่มีโครงสร้างชัดเจนประเมินผลเป็นประจำ ระบบนี้ให้เส้นทางการเรียนรู้ที่แตกต่างกันเพื่อเหมาะกับจุดแข็งต่างๆ ทั้งการคิดเชิงนามธรรม และการลงมือทำ ซึ่งมีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้การศึกษาระดับสูงและอุดมศึกษาเกี่ยวข้องกับงานที่จะทำในอนาคต เฮงกล่าวว่ามีความสุขมากที่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระหว่างปี 2011 ถึง 2015 มีความสุขเมื่อไปโรงเรียนได้คุยกับครูผู้ทุ่มเทต้องการทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนทุกคน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต สิงคโปร์เน้นย้ำเรื่องนี้มา 10 ปีแล้ว ผ่านโครงการทักษะอนาคต Skills Future ซึ่งจัดให้มีการศึกษาและฝึกอบรมแก่พนักงานอย่างต่อเนื่องผ่านการฝึกอบรมโดยการทำงานจริง On the Job Training เฮงมองว่าเศรษฐกิจเป็นเป้าหมายแต่เป็นเครื่องมือยกระดับชีวิตประชาชน และบริษัทต่างๆ ได้รับการสนับสนุนให้ปรับโครงสร้างองค์กร และได้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมีสหภาพแรงงาน และรัฐบาลสนับสนุนโครงการฝึกอบรมและปรับเปลี่ยนอาชีพสำหรับแรงงานที่ถูกเลิกจ้าง แม้ว่าสิงคโปร์ยอมรับความเครียดจากระบบเศรษฐกิจตลาดแต่ก็ตระหนักถึงประสิทธิภาพของระบบนี้ ดังนั้นระบบการศึกษาผู้ใหญ่และความร่วมมือระหว่างภาคอุตสาหกรรม และรัฐบาลเป็นสิ่งจำเป็นในการช่วยให้แรงงานได้รับการฝึกฝนและปรับตัว เฮงเชื่อว่า AI ไม่สามารถแทนที่มนุษย์ได้ทั้งหมด แต่มนุษย์มีคุณภาพที่ไม่เหมือนใคร และควรเน้นในสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้โดดเด่น เช่นความไว้วางใจระหว่างแพทย์และคนไข้ เฮงย้ำว่าหลักจริยธรรมมีความสำคัญในการจัดการความเสี่ยง และสร้างความมั่นใจว่าระบบเหล่านี้ได้รับการพัฒนาและใช้งานอย่างมีความรับผิดชอบ ซึ่งมนุษย์ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เฮงคิดว่าการดูแลโลกและสิ่งแวดล้อมเป็นความท้าทายการเติบโตของเศรษฐกิจต้องปกป้องโลกด้วย ซึ่งเป็นความท้าทายอีกประการหนึ่งที่เราต้องเผชิญ เฮงกล่าวว่าในฐานะประเทศเกาะแค่น้ำทะเลเพิ่มสูงไม่กี่เมตร สิงคโปร์ก็ย่อยยับได้ และเช่นเดียวกับประเทศตามแนวชายฝั่งในเอเชีย ซึ่งระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงหรือน้ำท่วม จะส่งผลกระทบต่อภาคเกษตร และเกิดความไม่มั่นคงทางอาหาร เพื่อจัดการกับความท้าทายนี้ต้องปฏิบัติตามหลักการ 3R คือ Reduce ลดใช้ Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ Recycle ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำ ต่อมาเป็นการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาโซลูชันใหม่ๆ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เช่น ใช้พลังงานหมุนเวียนแทนพลังงานฟอสซิล และอาเซียนบางประเทศมีศักยภาพในการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังน้ำพลังแสงอาทิตย์ หรือเทคโนโลยีที่พัฒนาไปมาก และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เฮงเสนอว่าต้องสนับสนุนการเงินสีเขียว สนับสนุนโครงการดีๆที่ช่วยลดคาร์บอน เราไม่สามารถทำงานโดยเดียวแต่ต้องร่วมกันเพื่อพลิกโฉมเศรษฐกิจโดยไม่ทำลายสภาพแวดล้อม เฮงกล่าวว่า ผมหวังว่า Green Finance จะหลั่งไหลไปยังโครงการทั่วอาเซียนและภูมิภาคอาเซียน เพราะแต่ละส่วนของอาเซียนมีจุดแข็งต่างกัน เราควรใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น เมื่อพูดถึงการเรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ คนหนุ่มสาว ควรเรียนรู้สิ่งใดเพื่อประสบความสำเร็จในโลกที่ถูกกำหนดโดยเทคโนโลยีสีเขียว และต้องมีความยั่งยืน ซึ่งการแบ่งปันการเรียนรู้และแนวทางการปฏิบัติที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เฮงกล่าวว่า เรายินดีมากที่จะต้อนรับนักศึกษาจากทั้งภูมิภาคอาเซียนมาเรียน ในสิงคโปร์มาเรียนรู้ร่วมกันยินดีต้อนรับนักวิทยาศาสตร์